หากพูดถึงงานสตรีทอาร์ตหนึ่งในศิลปินแถวหน้าที่มักจะถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆ คงหนีไม่พ้นชื่อของ Banksy ศิลปินสตรีทอาร์ตชาวอังกฤษสุดลึกลับ ที่ฝากผลงานอันมีเอกลักษณ์และทรงพลัง ไว้ตามกำแพงหรือสถานที่ต่างๆ มากมาย และการที่เขาไม่เปิดเผยใบหน้าหรือรูปลักษณ์ต่อสังคม อาจเป็นเพราะการสร้างสรรค์งานศิลปะอย่างกราฟฟิตี้ตามที่สาธารณะถือเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศอังกฤษ แต่อีกนัยหนึ่ง การที่เขาไม่เปิดเผยรูปพรรณสันฐานของตัวเอง ก็อาจเป็นเพราะอยากให้ผู้คนสนใจ ความหมายที่แท้จริงของงานศิลปะมากกว่าตัวของเขาเอง Banksy เริ่มต้นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเขา ครั้งแรกด้วยการพ่นสีกราฟฟิตี้บนกำแพงตึกในบ้านเกิดที่เมืองบริสตอลในปี 1990 ร่วมกับเพื่อนของเขาอีกสองคน อย่างเคโตและเทส ในนามของกลุ่ม Bristol Dry Bread Crew ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกลุ่มศิลปิน ที่ช่วยขับเคลื่อนกระแสดนตรีและศิลปะอันเดอร์กราวด์ในเมืองบริสตอล แง่มุมส่วนใหญ่ที่ Banksy มักจะบอกเล่าออกมาผ่านผลงานศิลปะคือ การเสียดสีแง่มุมทางสังคม ระบอบทุนนิยม การเมือง สงคราม หรือกระทั่งการเรียกร้องอิสรภาพและเสรีภาพ แต่กระนั้นผลงานของเขาก็เต็มไปด้วยอารมณ์ขันเฉพาะตัวเช่นกัน อย่างไรก็ตามชื่อของ Banksy ได้กลายเป็นที่พูดถึงในหน้าข่าว เกี่ยวกับงานศิลปะแทบจะตลอดเวลา และหนึ่งในเรื่องราวที่สุดแสนจะแสบสันของศิลปินผู้ลึกลับคนนี้คือ การทำลายภาพ Girl with Balloon ซึ่งถือเป็นหนึ่งในผลงานชิ้นเอกของตัวเองทิ้ง หลังจากที่เสร็จสิ้นการประมูลไปด้วยราคาถึง 1 ล้านปอนด์ ซึ่งหลายคนที่ได้ยินข่าวนี้เป็นครั้งแรก คงอดที่จะตั้งคำถามไม่ได้ว่า ศิลปินคนนี้เป็นอัจฉริยะหรือคนบ้า ที่ทำงานศิลปะอยู่เหนือกฎเกณฑ์สังคมกันแน่ ไม่เพียงแค่เรื่องราวสุดอื้อฉาวนี้เท่านั้น ครั้งหนึ่ง Banksy เคยขายผลงานศิลปะของตัวเอง ที่มีเพียงแค่ชิ้นเดียวในราคา 10 ดอลลาร์เท่านั้น แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะสนใจและสามารถซื้อได้ เงื่อนไขของการซื้อขายผลงานชิ้นนี้คือ การเขียนเรียงความ เพื่ออธิบายความหมายของศิลปะส่งให้กับเขา Banksy มีความตั้งใจที่จะให้คนทั่วไป เข้าถึงงานศิลปะของเขาได้อย่างเท่าเทียม เขาไม่ต้องการให้ผลงานของตนถูกกักขังในพิพิธภัณฑ์ หรือเป็นเพียงของสะสมในห้องแสดงผลงานศิลปะ ผลงานของเขามักจะผุร่อนไปตามกาลเวลา ซึ่งสะท้อนถึงความเป็นธรรมชาติ และความเป็นศิลปินของเขา Banksy ยังคงเป็นปริศนาสำหรับผู้คนทั่วโลก และผลงานของเขายังคงท้าทายความคิด และกระตุ้นการวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบนกำแพงหรือถนน หรือในนิทรรศการศิลปะ ผลงานของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจ และเป็นส่วนสำคัญของวงการศิลปะสตรีทอาร์ตอย่างไม่เสื่อมคลาย